โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 3481 สายตำบล คลองหลวงแพ่ง ถึงจังหวัดปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3481 สายตำบล คลองหลวงแพ่ง ถึงจังหวัดปราจีนบุรี เป็นโครงข่ายเชื่อมโยงพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดนครนายก และจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นอีกเส้นทางเลือกที่ประชาชนจากกรุงเทพมหานคร ใช้เดินทางไปยังจังหวัดนครนายก และจังหวัดปราจีนบุรี นอกเหนือจากทางหลวงหมายเลข 305 รังสิตถึงนครนายก จึงทำให้ปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาโครงข่ายเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทาง โดยปัจจุบัน กรมทางหลวงกำลังดำเนินการขยายทางหลวงสายนี้บางช่วง ให้เป็นทางหลวง 4 ช่องจราจร และมีแผนงานที่จะพัฒนาทางหลวงหมายเลข 3481 ให้เป็นทางหลวง 4 ช่องจราจร ตลอดเส้นทาง เพื่อให้การเดินทางได้รับความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย และจากการตรวจสอบข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น พบว่ามีโบราณสถานจึงต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ก่อนการดำเนินการก่อสร้างโครงการ กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้าง บริษัทเทสโก้จำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียด และจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA รวมถึงดำเนินการด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน และการประชาสัมพันธ์ พื้นที่ศึกษาโครงการจะศึกษาตามแนวทางหลวงหมายเลข 3481 สาย ตำบลคลองหลวงแพ่ง ถึงจังหวัดปราจีนบุรีช่วงที่ 1 บริเวณกิโลเมตรที่ 0+000 ถึงบริเวณกิโลเมตร 26+600 ระยะทางรวม 26.60 กิโลเมตร ช่วงที่ 2 บริเวณกิโลเมตรที่ 35+000 ถึงบริเวณกิโลเมตรที่ 36+700 ระยะทางรวม 1.70 กิโลเมตร และช่วงที่ 3 บริเวณกิโลเมตรที่ 60+251 ถึงบริเวณกิโลเมตรที่ 63+951 ระยะทางรวม 3.70 กิโลเมตร รวมระยะทางโครงการ 32 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัด 4 อำเภอ 1 แขวง 12 ตำบล ได้แก่ แขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ตำบลหมอนทอง ตำบลสาลาแดง ตำบลบางน้ำเปรี้ยว ตำบลโพรงอากาศ ตำบลบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา และตำบลบางแตน ตำบลบางยาง ตำบลบางเตย อำเภอบ้านสร้าง ตำบลวัดโบสถ์ ตำบลบางเดชะ ตำบลรอบเมือง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยขอบเขตการศึกษาแบ่งออกเป็น ด้านวิศวกรรม ด้านเศรษฐกิจและสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน และได้กำหนดแนวทางการศึกษารูปแบบการพัฒนา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงเบื้องต้น ดังนี้ 1. แนวคิดการขยายช่องจราจรจาก 2 ช่องจราจร เป็น 4 ช่องจราจร ให้เหมาะสมกับลักษณะกายภาพของพื้นที่และการใช้งาน ให้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้น 2. แนวคิดรูปแบบทางแยกจุดตัดกับทางหลวงชนบทและถนนท้องถิ่น ให้เหมาะสมกับการขยายเป็นทางหลวง 4 ช่องจราจร เพื่อให้การจราจรเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง และปลอดภัย 3. แนวคิดรูปแบบจุดกลับรถ เช่น จุดกลับรถแบบลอดใต้สะพาน และจุดกลับรถแบบเปิดเกาะกลาง เป็นต้น 4. แนวคิดรูปแบบทางแยก เช่น ทางแยกแบบติดตั้งสัญญาณไฟจราจร เป็นต้น 5. ออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น สะพานลอย ทางเท้า และไฟฟ้าส่องสว่าง ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และการใช้งาน สำหรับการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม แบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น IEE และขั้นตอนที่ 2 การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA เพื่อเสนอแนวทาง มาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ประชาชน โบราณสถาน สาธารณสุข และทรัพยากรธรรมชาติ ลำน้ำ ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดตลอดเส้นทางของโครงการ ในด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่โครงการ ได้จัดให้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร แสดงความคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะต่อโครงการ จึงจัดให้มีการประชุมรวม 5 ครั้ง ได้แก่ การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนา ครั้งที่ 1 การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น กลุ่มย่อย ครั้งที่ 1 การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ สัมมนา ครั้งที่ 2 การประชุมเพื่อหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อย ครั้งที่ 2 การประชุมสรุปผลการศึกษา สัมมนา ครั้งที่ 3 และได้จัดให้มีการเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ รับข้อเสนอแนะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา 5 ตำบล อำเภอบ้านสร้าง และอำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี 7 ตำบล เมื่อวันที่ 19-20 เมษายน พุทธศักราช 2565 กรมทางหลวงมีความตั้งใจที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมให้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง พร้อมกับคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชน และสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน เกิดผลดีต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในพื้นที่ เพื่อความยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง